เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ เป็นบ้านสไตล์บ้านสวนนะครับ ใกล้ชิดธรรมชาติ บรรยากาศฟินๆเลยนะครับ เหมาะกับท่านที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองครับ กลับไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกนะครับ ก็จะได้บรรยากาศชิลๆอย่างนี้นะครับ แต่บ้านนี้ก็สวยนะครับ ถึงอยู่บ้านนอกแต่ก็สวยสมบูรณ์พร้อมอยู่ครับรั้วรอบขอบชิด มีสี่ห้องนอน สองห้องน้ำ มีหนึ่งห้องเก็บของด้านหลังนะครับ ที่ดินถมเรียบร้อยแล้วนะครับ สองไร่ ถมสูงครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอน พื้นที่สวยบรรยากาศดี ด้านหลังติดแม่น้ำเลยนะครับ ใกล้กับอนุสาวรีย์ค่ายบางระจันครับ แน่นอนครับ หลังนี้อยู่จังหวัดสิงห์บุรีครับ บางระจันครับนี่ครับ เป็นพื้นที่ว่างๆทำประโยชน์ได้เยอะเลยครับ เตรียมรอเจ้าของใหม่มาทำสวนปลูกสร้างต่อเติมรีทรงรีสอร์ทได้นะครับ ด้านหลังติดแม่น้ำเลยครับ แม่น้ำใหญ่นะครับ หรือจะอยู่เองโคกหนองนาบ้านสวนก็เหมาะเลยครับ ติดแม่น้ำทำอะไรได้หลายอย่างครับ ดูดน้ำมาใช้ก็ได้ครับ ไปนั่งเล่นทำท่าน้ำชิวๆ ตัวบ้านก็สวยงามนะครับ ไม่ทรุดโทรมพร้อมอยู่ครับ เจ้าของขายในราคา สามล้านสี่แสนบาทนะครับ เนื้อที่สองไร่เลยนะครับ ที่ดินถมแล้วสองไร่ บ้านสวยๆอีกหนึ่งหลัง นี่ครับ ตามนี้เลยครับ ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ มีโรงจอดรถให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ก็สายตรงไปคุยกันได้ครับ จะคุยรายละเอียดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูที่ดูบ้านก็สายตรงถึงเจ้าของได้ครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ก็มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มีมาให้เลือกทุกวันครับ คุ้มครับ รูปแปลงนะครับ ด้านหลังติดแม่น้ำครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่ร้างครับ ใกล้วัดใกล้โรงเรียน เดินทางสะดวกสบาย ถนนดีครับ ไม่ขรุขระ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ